สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ฟ้าจะมาทำนี่นะคะ เป็นแผ่นตะแกรงแบบนี้เลยนะคะ ไปห่อหุ้มกับกรงนะคะ เพราะว่ากรงจะมีซี่ลวดที่เป็นช่องห่างมากๆค่ะ ขาน้องตกลงไปบ่อยมากๆเลยนะคะ แม่ฟ้าก็เลยใช้เนี่ยค่ะลวดตะข่ายแบบนี้เลยนะคะ เป็นไม่ใช่ลวดค่ะ เป็นพลาสติกนะคะ ซึ่งหาซื้อในฮาร์ดแวร์ได้ค่ะหรือทุกอย่าง ยี่สิบ บาทก็มีขายนะคะ เอามาตัดแค่นี้ค่ะ ก็น่าจะยาวประมาณ สาม นิ้วนะคะ เนี่ยประมาณนี้เลยนะคะ แล้วเอาไปห่อหุ้มตรงกรงค่ะ ตรงที่มีซี่ลวดที่มันห่างมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ จะเห็นว่าซี่กรงห่างมากๆค่ะ ขาน้องยังเล็กมากและอ่อนมากค่ะ ตกลงไปบ่อยมากเลยนะคะ ตกบ่อยๆก็ไม่ดีค่ะ ขาน้องอ่อนนะคะ อาจจะเดินกระเพกได้ค่ะ เสียการทรงตัวในการเดินได้นะคะ เพราะว่าน้องยังอ่อนมากๆเลยค่ะ เนี่ยซี่ลวดห่างมากๆเลยนะคะ เนี่ยคุณแม่ฟ้าก็เลยจะเริ่มทำให้น้องค่ะ ใช้ตะแกรงนะคะ หาซื้อได้ตามร้านฮาร์ดแวร์ค่ะ หรือร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทมีขายนะคะ เมตรละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทเองนะคะ เอามาทำให้น้องกันค่ะ เนี่ยเราก็เลือกตัดก่อนนะคะ ว่าเราจะใช้ประมาณไหนกี่อันนะคะ เนี่ยเป็นม้วนๆแบบนี้ค่ะ เมตรหนึ่งก็ สามถึงสี่สิบ บาทค่ะ ประมาณนี้คร่าวๆนะคะ แล้วแต่สถานที่ค่ะ อันนี้แม่ฟ้ามีอยู่แล้วนะคะ ก็เลยเอามาทำให้น้องค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เวลาเราทำเสร็จน้องก็จะนอนข้างในค่ะ เนี่ยมาดูค่ะก่อนหน้านั้นจะประมาณเนี่ยเห็นไหมขาน้องเล็กมากๆค่ะ ซึ่งตกลงไปในในร่องเนี่ยบ่อยมากๆเลยนะคะ แม่ฟ้าก็เลยต้องใช้ตะแกรงนะคะ วางให้น้องค่ะ ในระหว่างรอน้องโตนะคะ เพราะว่าขาน้องเล็กมากๆเห็นไหมคะ จะร่วงออกมาแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย เนี่ยพอเราทำเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นเนี่ยขาน้องก็จะไม่ตกลงไปอีกแล้วนะคะ ตะแกรงที่วางพื้นอันนี้แม่ฟ้ามีอยู่แล้วนะคะ เป็นตะแกรงกงนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าไม่มีเนี่ยก็หาซื้อได้ตามร้านฮาร์ดแวร์ค่ะ เราวัดก่อนแล้วให้เขาตัดให้เลยค่ะ เนี่ยค่ะน้องหมาก็จะไม่ร่วงไม่ตกลงไปแล้วนะคะ ในในซี่กรงที่มันแบบว่าห่างๆขาน้องก็จะไม่ตกลงไปแล้วค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ทั้งด้านข้างแล้วก็เป็นพื้นด้วยนะคะ น้องก็จะนอนเล่นเกือกกิ้งสบายเลยแบบนี้เลย อาจจะดูไม่สวยงามแต่ว่าการใช้งานก็คือดีมากๆค่ะ คุณแม่ก็สามารถอยู่ข้างในได้ด้วยนะคะ เวลาให้นมน้องมาให้น้องเข้าเต้าก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เด็กๆก็จะไม่มีขาตกลงไปในซี่กรงลวดอีกแล้วนะคะ แบบนี้เลย เวลาเราไม่ใช้งานเราก็สามารถดึงออกได้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ มาค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าวิธีการทำเป็นแบบไหนนะคะ เราใช้เชือกอะไรมัดนะคะ ส่วนเชือกนะคะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ค่ะ ซื้อในร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาท เป็นหนังยางนะคะ ไม่ใช่สิคะ มันเป็นแบบคล้ายๆแบบพลาสติกแบบดึงรูดแล้วก็แน่นเลยนะคะ ก็คือตัวนั้นนะคะ เวลาเราแกะเราก็สามารถใช้กรรไกรตัดออกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวิธีการการทำเป็นแบบไหนค่ะ มาค่ะ จะเห็นนะว่าทำไมเราเลือกที่จะใช้ตะข่ายที่เป็นรูๆแบบนี้นะคะ ก็คือข้อดีของเขานะคะ คือระบายอากาศได้ดีมากๆเลยนะคะ เราเลือกที่จะไม่ใช้กล่องโฟมนะคะ เพราะถ้าเป็นแบบนั้นน่ะ จะทำให้น้องไม่มีอากาศนะคะ อับชื้นด้วยนะคะ แล้วน้องก็จะร้อนด้วยนะคะ ตะข่ายที่มีรูแบบนี้ค่ะ จะระบายอากาศได้ดีมากค่ะ อากาศจะถ่ายเทนะคะ ดีสำหรับน้องหมาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาที่น้องกินข้าวเช้าแล้วนะคะ น้องก็จะยืนบนตะแกรงถี่ๆแบบนี้เลยนะคะ ขาไม่ตกร่องแล้ว และน้องก็จะเดินวิ่งได้สบายขึ้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อี พี นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย